บางวันนะครับตื่นเช้าๆมาเนี่ยเราก็อยากซดน้ำซุปร้อนๆให้คล่องคอนะครับอย่างแรกที่นึกถึงก็คือข้าวต้มแบบไทยๆนี่แหละเป็นอาหารเช้ายอดฮิตรับรองว่า สุดยอดอร่อยเด็ดไปเลยวันนี้เราจะใช้ซี่โครงหมูอ่อนเนี่ยของเราเนี่ย เป็นตัวชูโรงในน้ำซุปของเรานะครับเดี๋ยวเรามาต้มน้ำซุปกันเลยนะครับ ใส่น้ำไป เราจะ ตั้งน้ำไว้แล้วก็ใส่ซี่โครงหมูไปตั้งแต่น้ำยังไม่เดือดนะครับพวกซี่โครงหมูเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีส่วนที่ติดกระดูกใช่ไหมครับ พวกกระดูกพวกนี้มันจะมีเลือดนะถ้าเราต้มแต่น้ำเย็นเนี่ยมันจะเป็นการไล่เลือดจากซี่โครงหมูออกมาจะทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยใส น่ากินรสเข้มข้นสุดยอด ระหว่างที่รอพระเอกของเราเดือดนะครับเราก็มาเตรียมเครื่องอื่นๆกันเรามีรากผักชี ทุบเขาทุบทำไม ทุบให้หอมขึ้น กระเทียม นิดหน่อยเนาะเรามีพริกไทย นิดหน่อยให้แตกนิด ทุบ เอาไปชีกระเทียมพริกไทยเรียบร้อยแล้วหอมหมูใหญ่หั่นครึ่งหัวพอข้าวโพดก็ใส่ไปสักครึ่งฝัก หัวไชเท้าเราก็จะ หั่นเป็นท่อนไว้ พอน้ำซุปเรากลับมาเดือดนะครับแล้วก็ช้อนฟองช้อน พวกเลือดออกนี่ ช่วงนี้ก็ปรับไฟลงให้เดือดอ่อนๆก็ได้นะครับจะได้ช้อนฟองง่าย เราก็จะใส่ ตัวเพิ่มความหอมเข้าไป รากผักชี ตอนนั้นกระเทียม พริกไทย ข้าวโพด หอมหัวใหญ่ แล้วก็ ไชเท้า น้ำซุปเราจะไม่อร่อยได้ไงครับดูของที่เราใส่เข้าไปนะครับมันแบบ สุดยอดมากเวลา เราช้อนฟองใช่ไหมครับ ให้เตรียม อ่างใส่น้ำไว้อย่างนี้ นะถ้าเราไม่ได้เตรียมอ่างใส่น้ำไว้เนี่ยนะครับเวลาเราช้อนแล้วเราไปเททิ้งในอ่างเปล่าเนี่ย คราบเลือดคราบสกปรกมันจะติดอยู่ตามช้อนเวลาเราหย่อนไปใหม่ก็วนอยู่ในหม้อเนี่ยครับไม่ไปไหนชุบจุ่ม พอน้ำกลับมาเดือดแล้วเนี่ยก็ให้หรี่ไฟเป็นไฟอ่อนนะครับเคี่ยวอ่อนๆไปประมาณสักชั่วโมงครึ่งถึง2ชั่วโมงจนซี่โครงเราเปื่อยแล้วก็น้ำซุปเราเนี่ยนัวได้ที่นะครับปิดฝาไว้ วันเวลาผ่านไป2ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คดู โอ้โห ระหว่างต้มก็หัดมาเช็คบ้างนะครับอย่าไปเช็คทีเดียว2ชั่วโมงนะครับ กลมกล่อม นี่ขนาดยังไม่ได้ปรุงอะไรนะครับเนี่ยชอบดูในทีวีเวลาเขาเทสของนุ่มๆเนี่ยเขาจะตะเกียบปุ๊บเนี่ยเขาก็แบบ บีออกได้เลยร่อนจากกระดูกเนี่ยโอ้โห โอ้ ร้อน อร่อย นุ่มมากเลยเมื่อน้ำซุปเราได้ที่แล้วนะครับก็ปิดไฟแล้วก็ พักไว้ได้เลยนะครับ เราจะ เอาพวก ที่เราไม่กินออก พวกที่เราไม่กินก็คือรากผักชีนี่ข้าวโพด ไม่ได้กินในข้าวต้มแล้วก็เอาออก แล้วก็ที่ไม่กินอีกอันก็หอมหัวใหญ่ ที่เราเอาออกเนี่ยเพราะว่าบางทีถ้าเราต้มไปเรื่อยๆมันจะเละแล้วทำให้น้ำซุปเรามันขุ่นนะครับ เท่านี้เราก็เหลือเฉพาะของที่เราจะกินละหัวไชเท้ากิน อร่อยมากพอถึงเวลาจะเสิร์ฟนะครับ ตัก นี่น้ำซุป พร้อมกับ ของที่จะเสิร์ฟก็คือ กระดูกหมูหัวไชเท้า ข้าวนะครับเราทำง่ายๆคือเราจะใช้ ข้าวที่หุงสุกแล้วนะครับ พอจะเสิร์ฟนะครับก็ใส่ข้าวหุงสุกลงไปเลย ให้น้ำมากกว่าข้าวหน่อยเราจะได้มีน้ำซุปสำหรับข้าวต้มเครื่องไว้ซดคล่องคอนะครับ ข้าวเราบานแล้ว ข้าวบานแปลว่า ใกล้ได้แล้ว ถึงเวลาปรุงรสสุดท้ายแล้ว ปรุงด้วยน้ำปลาอย่างเดียว ก็ใส่พริกไทยป่น พอดีเลย ได้แบบนี้ทุกเช้านะ สุดยอด เสร็จแล้วนำลงจานเสิร์ฟได้เลยนะครับ ก็คือเวลากิน จบด้วยพริกไทยนะครับ สุดยอดเลย เท่านี้ข้าวต้มซี่โครงหมูของเราจะไม่อร่อยได้ยังไง โอ้โห เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ 3 เมนูอาหารเช้าที่ขาดไม่ได้เลยของผม รับรองใครที่กินเนี่ยเสร็จทุกราย เข้าไปดูสูตรนะครับ และพูดคุยกับเราได้ที่แฟนเพจของแสงแดด Publishing แล้วถ้าใครอยากส่งการบ้านมาแชร์ให้ดูกันเนี่ย อย่าลืม #CIYwithNAN ด้วยนะครับ ผมทำได้ คุณก็ต้องทำได้ Cook it yourself นะครับ CIY Cook it yourself เสาร์หน้า พบกับเมนูสเต็กห้องแถว ตอนนี้กลิ่นเครื่องเทศตลบอบอวน เมนูสเต็กง่ายๆ ที่ทำกินเองได้ที่บ้าน หรือใครอยากจะเอาไปทำขายสร้างรายได้สร้างอาชีพก็ไม่ว่ากัน อยากรู้เคล็ดลับวิธีการทำอย่าลืมติดตามทั้งช่อง New tv นะครับ เสร็จเรียบร้อย